คุณผู้ฟังครับที่สภ.บางปะกงนะฮะ ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบเหตุ แรงงานชาวเมียนมาเมาครับแล้วก็ลวนลามผู้หญิงบริเวณตลาดหน้าวัด บางวัว ริมถนนเทพรัตน์ก็คือบางนาตราดกิโลเมตรที่สี่สิบ ขาเข้าชลบุรีนะครับ อออยู่ในเขตตำบลบางวัว อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็มีการควบคุมตัวนายวินเรอายุยี่สิบสามแล้วก็นายชัยวาเนโซ นะครับอายุยี่สิบหกเป็น หนุ่มเมียนมานะครับ ที่อยู่ในอาการมึนเมา ซึ่ง หนุ่มเมียนมาอีกหนึ่งคนนั้นวิ่งหลบหนีไปครับโดยมีดาบตำรวจศักดิ์ชัยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้เข้าเวร แกก็มายืนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ ตลาดหน้าวัดบางวัวตามปกตินั่นแหละครับก็ทำเป็นประจำทุกวัน แต่วันนี้ เห็นเหตุการณ์นะขณะที่สามหนุ่มเมียนมานั้นกำลังกระชากนางสาวเออายุยี่สิบสามปีแล้วก็จะทำร้ายร่างกายก่อนที่จะเข้าไประงับเหตุนะครับ ทีแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องผัวเมียนะฮะ ก็เข้าไปควบคุมตัว สองคนนะฮะก่อนที่จะทราบเรื่องว่าเหตุเกิดจากนางสาวเอนั้นโดนลวนลามก่อนนะครับแล้วก็เดินเข้าไปต่อว่าสามหนุ่มเมียนมานั้น แล้วก็ถูกเดินตามกลับมาเอาเรื่องจะทำร้ายร่างกายนะครับทางด้านนางสาวเอก็บอกว่าขณะที่ยืนซื้อของอยู่ก็ถูกนายชัยวาชัยวานาโซเนี่ยเดินเข้ามาข้างหลังแล้วก็ใช้เป้ากางเกงเนี่ยเดินมาถูก้นไปมานะทีแรกก็นึกว่าคงจะเดินชนแล้วก็จะแบบไม่ตั้งใจ แต่ก็ปรากฏว่ากลับถูกลวนลามมากกว่าเดิมอีก พอจะหันไปต่อว่าทั้งสามคนก็รีบเดินหนีไปตัวเองก็เลยเดินตามไปด่าจากนั้นก็เดินกลับมาที่ตลาดแต่ก็ไม่คิดว่าทั้งสามคนนั้นจะเดินกลับมาแล้วสองในสามนั้นก็มากระชากมือพยายามที่จะทำร้ายร่างกาย โชคดีที่ดาบตำรวจศักดิ์ชัยและก็พลเมืองดีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือได้ทันทีนะครับทางด้าน นางสาวสิบสามซึ่งเป็นแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเห็นหนุ่มเมียนมาทั้งสามคนนั้นอยู่ในอาการมึนเมาก็เดินมาชนนางสาวเอที่ยืนซื้อของอยู่หน้าร้านแล้วก็พยายามที่จะใช้เป้านั้น นะถูไปถูมาแล้วก็จะจับเนื้อต้องตัวผู้หญิงคนนั้นนะจากนั้นก็รีบเดินหนีแต่นางสาวเอนั้นเดินตามไปด่านะครับตนก็เดินตามไปดูเพราะว่าเป็นห่วงสุดท้ายก็ให้ลูกชายนั้นเดินตามไปตามดาบตำรวจศักดิ์ชัยซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนั้นซึ่งประจวบเหมาะกับที่หนุ่มเมียนมาทั้งสามคนนั้นเดินกลับมาเอาเรื่องนางสาวเอพอดีก็เลย ให้ควบคุมตัวสองคนนะฮะอีกคนนั้นวิ่งหนีไปได้อย่างรวดเร็วนะครับจากนั้นก็นำทั้งสองคนไปที่สภ.บางปะกง ซึ่ง นายวินเรนั้นไม่ได้ถูกดำเนินคดีเพราะว่าคอยห้ามเพื่อนแล้วก็เป็นล่ามให้ส่วนนายชัยวานาโซเนี่ยนะครับถูกควบคุมตัวนะที่หน้าห้องขังระหว่างนั้นจู่ๆก็เกิดอาการชักครับแล้วก็เหมือนกับคนหายใจไม่ออก แล้วก็นอนแน่นิ่งคล้ายๆกับจะไม่หายใจนะครับซึ่งทีแรกทุกคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะให้นายวินเรนั้นมาดูและทุกคนก็เริ่มเข้าใจว่านายชัยวานาโซนั้นแกล้งทำเพราะไม่อยากเข้าห้องขังอพอเหนื่อยก็ทำตัวตามปกตินะฮะแต่พอหายเหนื่อยก็แกล้งทำใหม่อีกสลับกันไปชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งระหว่างนั้นก็มีหน่วยกู้ภัยจากฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับเข้ามาตรวจเช็คอาการก็ปรากฏว่ากู้ภัยบอกว่านายชัยว่านาโซเนี่ยนะมีอาการปกติเหมือนเหมือนแกล้งนะสุดท้ายตำรวจได้พาไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลบางปะกงก็ไม่พบว่าเป็นอะไรนะครับก่อนที่จะนำตัวไปดำเนินคดีที่สภ.บางปะกงเบื้องต้นแจ้งข้อหาทำอนาจารครับ